คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ไล่อ่าช่องแม่ไล่พารวยเด้อค่ะเด้อทำพิธีไหว้ปู่อีกขอโชคขอลาภนำปู่อ่าที่ผ่านมาของปู่ฤาษีอินทร์ดำเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ เข้าตรงๆเลยค่ะอ่าเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็เก้าสองล่างค่ะหกสองเก้าสองล่างค่ะ เข้าตรงๆค่ะอ่าส่วนของนาคน้อยก็เข้าค่ะศูนย์ห้าแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดค่ะนาคน้อยให้ให้ปังๆค่ะได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ามื้อนี้แม่ไร่กับบวงสรวงอยู่บ้านค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ของอ่าสิบแปดหรือสิบเก้าอ่าวันนี้วันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นแนวทางของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะอ่าแม่ไร่ไหว้ปู่มื้อนี้ขอโชคขอลาภอีกอ่าปู่ฤาษีอินทร์ดำก็กำลังสิทำพิธีเฮ็ดขันน้ำมนต์นี่คือเก่าค่ะนาคน้อยอืมนาคน้อยนาคน้อยมื้อนี้แม่ไร่ก็มีเสือเด้อค่ะเด้อเสือบารมีปู่ย่าค่ะ ด้านหน้าจะเป็นของรูปปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ ด้านหลังจะเป็นรูปแม่ไร่ค่ะ เป็นบารมีปู่ย่าค่ะอ่าถ้าแฟนศัพท์แม่ไร่ก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะอ่าผู้ใดอยากได้สนใจเสือเด้อค่ะเด้อเสือเสือเอาไว้จะใส่อ่าเป็นเสือของปู่ฤาษีอินทร์ดำกับของแม่ไร่ค่ะ เป็นสีขาวค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
เทวดาขึ้นมา
มื้อนี้แม่ไร่ก็กำลังอ่าจะทำพิธีขอโชคขอลาภค่ะ ปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ เริ่มจะทำพิธีอ่ามื้อนี้ก็อ่าแม่ไร่ก็อืมกุมารไข่มื้อนี้ได้กินพิซซ่าอ่าคุณแม่
อ้วนนี่
ถมแล้วก็คุณแม่
ให้มันเป็นได้สิก็สิไข่นี่เนาะ
อ่าทางชุมแพ แล้วก็ลูกหน่อยค่ะซื้อพิซซ่ามาให้กุมารไข่ค่ะดีใจคักหลายอืมอืมขอโชคขอลาภนะแม่ไข่มื้อนี้ก็ปู่ฤาษีก็สิเฮ็ดขันน้ำมนต์อีกคือเก่าค่ะ
โอ้นึงเห็นมันหน่อยๆมากนึงสิไหล วันนี้คือเก่าหรอวะ
ปู่ฤาษีกำลังสิเริ่มทำพิธีเฮ็ดขันน้ำมนต์เด้อค่ะเด้อแนวทางของวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
นำบุยนำนำบุยนำบา
แต่ก็แปลกมากๆค่ะ กล้วยบวงสรวงเด้อค่ะเด้อตัวเลขงามงามค่ะ เดี๋ยวสิซุ่มให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านเบิ่งใกล้ๆค่ะ แฟน เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดค่ะเห็นเป็นคือแม่ไล่บอ แม่ไล่ว่าแปดห้าค่ะ กล้วยบวงสรวงปู่เห็นเป็นตัวเลขแปดห้าค่ะ
หนตี
หรือแฟน เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อแต่แม่ไล่ ว่าเป็นแปดห้าค่ะบ่แปดห้ากับแปดศูนย์ หรืออาจจะเป็นหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดห้าก็ได้ค่ะ นี่สำหรับกล้วยเด้อค่ะตัวเลขยุกกล้วยค่ะ
จาลีจา ไม่รู้
ต่อไปปู่ฤาษีอินทร์ดำก็เริ่มทำพิธีแล้วค่ะ ทำขันน้ำมนต์
เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าตรงตรง
ที่ผ่านมาของปู่ฤาษีอินทร์ดำเข้าตรงๆค่ะ บนเพิ่นให้เจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็ล่างหกสองเก้าสองค่ะเก้าสองตรงๆค่ะ วันนี้ก็สิขอโชคลาภน้ำปู่คือเก่าขอให้ปังๆอีกคือเก่า ค่ะตอนนี้ปู่ฤาษีอินทร์ดำกำลังทำพิธีขันน้ำมนต์อยู่ค่ะแฟน เอฟ ซี อดใจรอเด้อค่ะเด้อ ค่ะตอนนี้ปู่ฤาษีอินทร์ดำ ทำขันน้ำมนต์ทำพิธีขันน้ำมนต์เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว ว่าสิได้เลขตัวใดค่ะ
เข้าสองตัว เข้าสามตัวเข้าสองตัว
มีขันน้ำมนต์ค่ะ ตัวใดล่ะนี่เขียนแล้วเขียนนั่น เอาสมมติไปแล้วเขียน เอามันแบบเป็นขาวไอ้เบิดอหย่างนะ
สองแปดหกกับแปดหกสอง
ปู่ฤาษีอินทร์ดำว่าสอง แปดหก กับสี่หนึ่ง ขันน้ำมนต์เลยค่ะสองแปดหกกับสี่หนึ่งค่ะ มันเป็นเลขขันน้ำมนต์จ้ะ สองแปดหกว่างั้นค่ะ สองแปดหกหกแปดสอง กับสี่หนึ่งค่ะ แปดหกสองกับสี่หนึ่งค่ะ
เลขล่างฉันว่า สิบสี่กับเจ็ดสี่ แต่ว่าเลขบนไม่เท่านั้นออกแล้วครับ
กระทง นี่เด้อค่ะเด้อ
เลขสองตัวขันบอกสิบสี่กับเจ็ดสี่หนึ่ง
ขันน้ำมนต์ปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ อ่ามือนี้ไม่ได้ไหว้ปู่ของวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เลขบน
มือนี้ขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ
มีสามตัวเท่านั้นออกขึ้นมาได้หรอกครับว่าแปดหกสองกับสองหกแปด
แปดหกสองหนึ่งสี่เจ็ดสี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านก็ได้ นี่เป็นขันน้ำมนต์ของปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะงวดที่ผ่านมาเข่าล่างตรงๆค่ะหกสองเก้าสองบนกับเขาเด้อค่ะเพิ่นให้เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ขันเท่าตัดเลนกับเขาศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์
งวดนี้ปู่ฤาษีอินทร์ดำให้
ศูนย์ศูนย์วันนี้บ่มาบ่ตัว กันกันมามาอยู่ในกัน
แปดหกสองหนึ่งสี่เจ็ดสี่ค่ะ
ศูนย์ มาหนึ่งมามาหนึ่งแท่
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
หนึ่งมาแท่
แฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านก็ได้
บ่หนึ่งบ่บ่บ่ตัวเพราะว่าเลขล่างนี่ มันบ่สิบสี่กับเจ็ดสี่ไม่ทำนี่เด็กแต่ว่าศูนย์มามา ศูนย์มาเลย คันมันมาเนี่ยมันขันลองซองบอก โอ้ยห่อน เดี๋ยวสิรู้ที่ขาด
นะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อที่ผ่านมากับเข่าปังๆเลยค่ะ วันนี้ปูว่าก็สิเข่าอีกเลยขันน้ำมนต์ ของปู่ฤาษีอินทร์ดำขันน้ำมนต์เบิ่งอีกเทียนึงค่ะ
ภะคะวะเต
แปดหกสอง
ภะคะวะเต
กับสี่หนึ่งค่ะนี่
อันแม่
ขันน้ำมนต์
อันแม่ตาสิ
ปู่ฤาษี
เออว่ะ
อินทร์ดำ ปูมาสี่หนึ่งเป็นสี่เจ็ดก็ได้ค่ะ อ่าหนึ่งสี่เจ็ดสี่ค่ะ ที่ผ่านมาของปู่ฤาษีกับเขาปังปัง ให้แฟน เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะ อ่าสำหรับท้ายคลิปนี้ของปู่ฤาษีอินทร์ดำไม่ได้ก็ขอให้แฟน เอฟ ซี รวยๆปังๆกันสุขหูสุขคนนะคะเด้อ